ผักกาด นิ่มแล้ว อันนี้พอก่อน เอาน้ำ วิธีการเฮ็ดกิมจิครับ เขาก็ได้ผักกาดขาวนะครับมาเขาต้องมาฉีก ผักกาดขาวก่อนฉีก แบบนี้นะครับเห็นเป็นนี่มีเส้นกึบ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 มันจะบ่ขาดเลย หัวหนึ่งให้เอาออกเป็น สี่อันแล้วแต่คนมักนะครับ ลองเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆกับชิ้นน้อยๆเราเปิดน้ำ ล้างผักด้วยครับ ล้างก่อนแล้วก็แกะให้มันไม่จีบออก พอเราล้างผักเสร็จขั้นตอนต่อไป เกลือบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้อง ไปหมัก เอาไปแช่ แช่ไว้ในผักกาด เพื่อสิให้มัน นิ่มนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าอีก ตอนเขาแช่น้ำเกลือไว้สักสองชั่วโมงเนี่ย เขาก็สิล้างมันออกอีกรอบนึง พอใส่เกลือแล้วเขาก็เปิดน้ำลงไปเลยครับ เอาให้มัน ให้มันท่วมพอดีนะครับ ตอนนี้ผัก ของ LEE DONG YUT นะครับเอาแช่น้ำเกลือไว้เป็นเวลา สองชั่วโมงครึ่งครับเกือบสามตอนนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ นิ่มแล้ว อ่ะ LEE DONG YUT ลืมบอกไปครับ วันนี้ LEE DONG YUT สิใส่แครอทลงไปน้ำนะครับ LEE DONG YUT ก็เอาแครอทมาแช่น้ำเกลือไปด้วยกัน นี่เพื่อสีให้ให้สีสันมันสวยงามครับเดี๋ยว LEE DONG YUT ล้าง น้ำเกลือออกกันครับผม อ่า LEE DONG YUT ใส่แป้งสาลีนะครับ เพื่อสิเอามา ผสมกันกับ น้ำเปล่า แล้วเราก็กวนให้แป้งมันสุก ใส่ไฟอ่อนนะครับ พอแป้งสุกได้ที่แล้วก็ พอจับตัวเป็นก้อนนะครับเราก็ปิดไฟ รอให้แป้งมันเย็นนะครับ เครื่องจะมาเฮ็ดซอสด้วยครับเป็นซอสหมักกิมจิก็สิมีหอมหัวใหญ่ แครอท หัวผักกาด ต้นหอมนะครับแล้วก็ขิง LEE DONG YUT ใส่หัวเดียวครับผม หั่นซอยยาว LEE DONG YUT จะใส่ต้นหอมบ้านเฮาเลยครับพี่น้องซื้อมากำละห้าบาท หัวผักกาดเนี่ย สิเอาไปใส่เครื่องปั่นนะครับไปปั่นพร้อมกันกับ น้ำดอกแอปเปิล ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับแล้วสิเพื่อสิมาเฮ็ด ใส่กันกับซอสปรุงกิมจิ เตรียมอุปกรณ์ที่เราสินำไปปั่นได้ครับสิมี หัวผักกาด ขิงซอยแล้วก็ กระเทียมLEE DONG YUT ใส่ เกล็ดหัวด้วยครับผม LEE DONG YUT บ่ได้มีบักแอปเปิลครับมื้อนี้ลืมสิใส่น้ำผลไม้แทนนะครับเป็นน้ำบักแอปเปิลตามารี แต่ว่าLEE DONG YUT แนะนำว่าถ้ามีบักแอปเปิลให้เอาบักแอปเปิลสดลูกหนึ่งใส่ลงไปด้วยครับเอาลงไปเลยนะครับ ขิงลงไปก่อน กระเทียม นี่ครับ เรียงจุดใส่น้ำ ผลไม้ลงไป กะปริมาณเอาได้ครับว่าเราสิเอาแบบหวานหรือว่าหน่อยส่ำใดครับ แล้วก็นำไปปั่นด้วยครับผม ผักที่ใส่เข้าไปกับ ผักกาดขาวที่เราสิเฮ็ดกิมจิเลี่ยงอยู่ที่เลือกใส่ อันนี้ครับแครอท อันนี้หอมหัวใหญ่ครับแล้วก็ต้นหอมซอยด้วยครับ เอาแป้งนะครับที่เราไปกวนใส่กับน้ำแล้วตีให้ละเอียดเทลงไป หลังจากนั้นเราเอาน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมเรื่องยุดใส่เป็นน้ำตาลขาว ต้มละลายน้ำ เทผสมเข้าไปเรื่องยุดใส่ไป เครื่องเกี่ยวพอกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาชิม ขั้นตอนต่อไป ผงปรุงรสนะครับหรือผงชูรสบ้านเฮานี่แหละเรื่องยุดจะเสือกใส่เป็น ที่เรื่องยุดที่มาร์เก็ตนะครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับเรื่องยุดใส่ไปครับทำนี้
เอาน้ำหัวไชเท้ากับน้ำผลไม้เทลงไปครับ
ลงไปเลย LEE DONG YUT บ่มี พริกเกาหลีมื้อนี้LEE DONG YUT ได้พริกบ้านเฮานี่แหละครับได้คือกันแต่ว่า เฮาจะใส่หลายถ้ามันสิเผ็ดครับพี่นึงบ่ต้องใส่หลาย อ่าอันนี้พอก่อน มันสิเผ็ดบ่ โอเคครับพริกเจ้านี่บ่เผ็ดมันใดLEE DONG YUT สิใส่ เดี๋ยวเปิดเลยซื้อมาสิบบาทครับ หลังจากที่เฮาคนแล้วก็ชิมนะครับ ว่าได้รสชาติแล้วให้เฮาเอาผักเครื่องเคียงใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ใส่มือนะครับเพราะต้องเอามือนี่ บีบคั้นให้มันเข้ากัน ลืมหยุดลืมไปนิดนึงครับ อ่าอยู่เกาหลีเขาสิใส่เป็น กุ้งฝอย ไอ้เขาสิเอากุ้งฝอยมาผสมเกลือแล้วก็ไปหมักเป็นกุ้ง กุ้งดอง ถ้าเฮาบ่มีนะครับบ้านเฮาบ่มี LEE DONG YUT สิใส่เป็นน้ำปลา ใส่น้ำปลาแทนนะครับ หยุดขอชิมเบิ่งได้ครับว่า หลังจากใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วรสชาติเป็นไง ก็ แล้วแต่คนมักครับว่าเราสิกิน ออกหวาน ออกเค็ม ขั้นตอนต่อไปได้ครับผม ให้เอาผัก ผักกาดขาว ที่เรา ไปแช่ น้ำเกลือไว้จนอ่อนนะครับเห็นไหมครับอ่อนละมา เอา หมักใส่น้ำ กิมจิเขาลงไป พอเรื่องยศเอาใส่ทุกกีบแล้วเรื่องยศสิ นวด นิดนึงนะครับนวดให้มันเข้า ก่อนสิเอาลงไปหมักไว้ในกล่อง กล่องทัพเปอร์แวร์นะครับเรื่องยศสิหมักไว้อาทิตย์หนึ่งครับในอุณหภูมิตู้เย็นบ้านเฮานะครับประมาณสัก สี่ถึงห้าองศาตอนนี้เรื่องยศนวดก่อนค่อยๆนวดนะครับมันจะหัก นวดให้น้ำมันเข้า โอเคครับ หลังจากที่เฮาหมักเรียบร้อยนะครับให้เฮาเอาผักที่เฮา ยัดเครื่องมันลงไป ลงไปในกล่อง ทัพเปอร์แวร์ มันที่ เรื่องยุดบ่มีกล่องใหญ่นะครับใส่กล่องหน่อยก็ได้ค่อยๆยัดลงไป ขออนุญาตใส่มือนะครับ เฮ็ดผู้เดียวครับมือนี้ เอาน้ำ ลงไปน้ำ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้LEE DONG YUT ได้กิมจิทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่อันไงแล้วก็หาอันนี้นะครับมื้อนี้ ทาอีก เพิ่งเพิ่งครับ อืม เห็นไหมครับทาเบิ่งอีกเจ็ดมื้อนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าLEE DONG YUT มาพอกัน เดี๋ยวLEE DONG YUT สิเอาไปแช่ไว้ใน ตู้เย็นนะครับเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่ง ก่อนเขาปิดเด้อพี่น้องLEE DONG YUT ลืมบอกครับผม ก่อนเขาสิปิดอ่า ปิดฝาเพื่อสิบ่ให้หนา หนาของ ผักมันแห้งLEE DONG YUT ให้เอาถุงพลาสติกนะครับถุงก๊อบแก๊บบ้านเฮาก็ได้ ปิดหนาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย ใส่ฝาปิดลงไป เพื่อที่บ่ให้หนาไอ้ ผักเขานี่มันสัมผัสกับอากาศภายนอกมันสิ เฮ็ดให้ผักเขานี่สีบ่สวย